เข้ามาตอนแรกนะครับ สภาพสวนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่อุดมการณ์เราอยากจะมี
พ่อผมหรือผมเรียกป๋าเนาะก็ทำสารหนักค่อนข้างที่จะหนัก
ครับ
ครับ แล้วก็แก้วิธียังไม่รู้วิธีแก้ ส่วนทั่วๆไปใบคนอื่นเขาอะ ข้อยาว
ข้อยาว
ครับ ใบใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใบใหญ่ ของเราอะ
กลับมาดู <laughs> ข้อสั้น
ขนาดนี้
ใบเล็กครับ
ใบเล็ก
ครับ คือก่อนหน้านี้ชุดใบ1 2อะผมทำมาไม่ได้เลย ชุดแรกก็โดนเพี้ยกินเละเทะเลยฮะครับ ชุด2ก็ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าวิธีการใช้วิธีการฉีดยาไม่ถูกต้อง
พอมาดูเสร็จภาพรวมเนี่ย สภาพต้นของน้องแจ๊บเนี่ยนะยังอยู่ในกรอบใบแรก แทบจะไม่เต็มหนึ่งใบด้วยซ้ำสุดท้ายก็ได้ดอกนะ แล้วก็ได้ลูกเป็นที่น่าพอใจ
หอมไหมอาจารย์
หอมอยู่แล้วอุ้ย โอ้ยดู โอ้โหดูสิ ถือไว้กัน
ครับชนไหมครับพี่ชนไหม ชนภูชนภูหนึ่งช
ชน ความสำเร็จโอ้โห
นโอ้ย เป็นไงครับอาจารย์
ใช้ได้
<laughs> ผมว่าคนเดินตามรอยทางอาจารย์สั้นเกษตรปัจจัยผมว่าได้ดีทุกคนแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องแจ๊บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สั้นสวัสดีครับพี่กิตสวัสดีครับ
เอาให้หมดทุกคนนะครับสวัสดี FC เกษตรเปิดใจทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ในสวนของน้องแจ๊บนะฮะ
ครับผม
ก็คงไม่ต้องบอกฉายากันหลายคนก็คงจะรู้จักน้องแจ๊บนะครับเป็นมือใหม่ในการทำสวนทั้งต้นสาวต้นเล็กต้นเด็กและก็ต้นให้ผลผลิตระยะประมาณ 7-8 ปีเนาะ
ครับอาจารย์
เข้ามาตอนแรกนะครับสภาพสวนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่อุดมการณ์เราอยากจะมี
ครับ
นะเดี๋ยวจะให้น้องแจ๊บเนี่ยเล่าให้ฟังว่าสวนของน้องแจ๊บเนี่ยโดนปู้ยี่ปู้ยำมายังไงแล้วสภาพเป็นยังไงเดือดร้อนตอนนั้นไปเจอกันเดี๋ยวให้น้องแจ๊บเล่าให้ฟังดีกว่า
ครับสวัสดีครับผมแจ๊บนะครับก็ผมจะเท้าความก่อนนะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมทำงานประจำ
ครับ ประจำ
แล้วผมก็ออกมาช่วยป๋าทำสวน ซึ่งผมก็ยังไม่มีความรู้เรื่องสวนเลยผมเป็นคนรุ่นใหม่
เด็กใหม่
เด็กใหม่ที่ไม่ใช่ครับที่ไม่มีความรู้เลยปุ๊บพอผมมาทำเข้ามาดูผมก็ยังดูไม่เป็น
ในวงการ ครับ ยังดูไม่เป็น
ครับก่อนหน้านี้พ่อผมหรือผมเรียกป๋าเนาะก็ทำสารหนักค่อนข้างที่จะหนัก
ครับ
ครับแล้วก็แก้วิธียังไม่รู้วิธีแก้
อาการมันเป็นยังไงถึงรู้ว่าเอ้ยสารหนักเนี่ยแต่รู้ว่า ป๋าเขา
ทำสาร
ทำสารมา
ครับ ก็หนึ่งที่ผมมาดูเลย สวนทั่วๆไปใบคนอื่นเขาอะ ข้อยาว
ข้อยาว
ครับใบใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช่ครับ
ใบใหญ่ ขนาดนี้เลยนี่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ของเราอะ
กลับมาดูข้อสั้น
ขนาดนี้
ใบเล็กครับ
ใบเล็ก
ครับ
เป็นที่น่าภาคภูมิใจ
เป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างมาก
<laughs> บ้าไปแล้วมันเป็นสภาพที่ เราไม่ต้องการแบบนั้นไง
ใช่ครับ
แน่นอนเรารู้ว่าใบก็คือห้องครัวที่จะสะสมอาหารต่อไป
ครับ
แต่ทำไมคำถามมันเกิดขึ้นว่าทำไมสวนเราใบแค่นี้ถูกป่ะ
ครับ
นั่นก็คือก็ดูประวัติว่าป่าของเราทำสารมาแต่ว่าแก้ไม่ตก
ครับ
แก้ไม่ตกแล้วชั่วโมงนั้นเราไปเจอกันได้ไง
ชั่วโมงนั้นก็คือ พี่ปาเขามาบอกว่า มีอาจารย์คนนึงเก่ง
ครับ
ก็คือชื่ออาจารย์สั้น
วิลอย
ครับผม จากเพจเกษตรเปิดใจ ผมก็เลยได้ทำการติดต่ออาจารย์ไปครับ
ครับ
ให้อาจารย์มาช่วยดู ปึ๊บหลังจากคุยกันเสร็จ อาจารย์ก็เข้ามาดูอย่างเร็วเลยครับ
ครับ
ก็ช่วยวิธีแก้ไข
ไวมาก
ไวครับ
เนื่องจากห่างกันอยู่ประมาณ10 นาทีระยะทาง
ใช่ ใช่ครับ
โอเคต่อยังไงชั่วโมงนั้นจริงๆก็เป็นช่วงกลางช่วงปลายหรือช่วงท้ายนะช่วงทำใบนะ
จริงๆอ่ะเป็นช่วงท้ายทำใบแล้วครับ
ครับ ช่วงท้ายแล้ว
ใช่ครับคือก่อนหน้านี้ชุดใบ1 2อ่ะผมทำมาไม่ได้เลย
ครับ
ครับยังมีปัญหาเรื่องกับเรื่องยาที่ไม่รู้ว่าแมลงอ่ะต้องใช้ยาตัวไหนกำจัด
ยาแมลงก็ไม่รู้
ยาแมลงก็ไม่รู้
แมลงก็แยกไม่ออก
แมลงก็แยกไม่ออกครับ แล้วก็ ชุดแรกก็โดนเพี้ยกินเละเทะเลยฮะครับชุด2ก็ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าวิธีการใช้วิธีการฉีดยาไม่ถูกต้อง
ครับ
ครับผมก็เลยมาเจออาจารย์
แล้วก็ คนอื่นๆเนี่ยจังหวะนั้นนะเขาทำสารไปแล้วถูกไหม
ทำสารไปแล้วครับ
มันทำให้แจ๊บเองก็ เฮ้ยอยู่ไม่เป็นละ
ใช่ฮะ
เขาทำสารไปแล้วเขาจะเตรียมตัวเอาดอกแต่เรายังอยู่ในกรอบของใบ
ใช่ครับ
ก็เลยมาคุยกันว่าอยากจะทำสารเลยไหมหรือว่า จะ ทำใบต่อ
ทำใบก่อนครับ
ชั่วโมงนั้นก็ให้โจทย์ไปอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
พอมาดูเสร็จภาพรวมเนี่ย สภาพต้นของน้องแจ๊บเนี่ยนะยังอยู่ในกรอบใบแรกแทบจะไม่เต็มหนึ่งใบด้วยซ้ำเพราะว่ามีเพี้ยมาตีโน่นนี่นั่นมาตีสภาพใบไม่ได้
ใช่ครับ
มี เรื่องหนึ่งสำคัญมากที่อยากจะบอกน้องแจ๊บตอนนั้นก็คือให้ทำใบอีกชุดหนึ่งช้าไม่เป็นไร
ครับ
ช้าไม่เป็นไรเพราะว่าสภาพใบเนี่ยมันไม่สามารถอยู่จนกระทั่งเลี้ยงลูกและเลี้ยงต้นจนกระทั่งจบเทอมได้
ครับ
เรามาทำใบชั่วโมงนั้นตอนนั้นน่ะเขาลงปุ๋ยอะไรกันแล้วเราใส่อะไรกัน
ตอนนั้นอ่ะที่สวนอื่นอ่ะเขาเริ่มใส่8 24กันแล้ว
เขาสะสมแล้วไง
สะสมอาหารใช่ฮะ
เราก็อยากบ้าง
เราอยากทำบ้างเราก็อยากทำบ้างเพราะสวนหนึ่งเขาทำแต่อาจารย์บอกใจเย็นๆเราให้อาจารย์ให้ใส่ยูเรีย4600ก่อนฮะ
ครับ 4600 นะใส่ไปในจังหวะก็ยังงง
ครับ ก็ยังงงอยู่ฮะว่าอาจารย์ให้ใส่ทำไมทั้งที่สวนอื่นเขาสะสมอาหารกันไปแล้ว
ครับขยายความอย่างนี้ส่วนน้องแจ๊บเนื่องจากสภาพใบมันไม่พร้อม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือชั่วโมงนี้เราต้องการไนโตรเจนไปชักนำใบและจุดเจริญเพื่อที่จะให้ฮอร์โมนเนี่ยทำงานได้สอดคล้องกันได้อย่างเต็มที่นะ ชั่วโมงนั้นเนี่ยนอกจากยูเรียที่ให้ไปแบบงงๆเจ้าของงงนะผมไม่งงนะ
ครับ
เราต้องการใบแต่สิ่งที่น้องแจ๊บเนี่ย ใช้ร่วมกัน นะใช้แล้วแบบติดใจแล้วก็ทำให้ใบออกสะพรั่งออกมาเลย
ครับ
อันเนี้ยมันก็เป็นความลับของน้องแจ๊บ เดี๋ยวไปขยี้ช่วงท้ายกันนะฮะจริงๆแล้วเราอยากจะให้ดูนะสภาพนะครับ จริง ๆ มันก็ยังคลายตัวไม่หมดแต่อยู่ในเกณฑ์และกรอบที่ดีมาก อันนี้เป็นสภาพ แปลงสภาพต้นที่สารตกค้างมาตั้งแต่สมัยบรรพกาล <laughs> ใช่ไหมสมัยของปา
ใช่ครับ ป๋าครับ
ป๋า
ครับ
เราไม่คุ้นเท่าไหร่
ไม่คุ้น
ก็คือข้อสั้นเห็นไหมครับ ลักษณะข้อสั้นใบเท่าหัวแม่มืออย่างที่ว่าจริงด้วย
ใช่ครับอาจารย์
นะแต่ก็เป็นใบชุดใหม่ที่เราพยายามจะทำออกมาให้เป็นใบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ โดยใช้ตัวไหนนะสเปรย์ ประทับใจ
สเปรย์ใช้เมื่อก่อนชื่อซูเปอร์โนวาเนาะครับแต่เดี๋ยวนี้ใช้แต่นี้เป็นชื่อ
เป็นชื่อ
โนวาครับผม
โนวา นะฮะก็อยากจะให้ดูว่าสิ่งที่เราได้ใบมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้มาแบบฟลุกๆมันมาพร้อมกับการวางแผนที่เหมาะสมนะ
ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายก็ได้ดอกนะแล้วก็ได้ลูกเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
ปีนี้ ได้ปริมาณลูกได้ปริมาณน้ำหนักตรงตามเป้าไหม
เกินถือว่าเกินเป้าครับอาจารย์ครับ
เกินเป้า ยังไม่พอ
ครับ
น้องแจ๊บมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะ สภาพต้นที่สวนแจ๊บเนี่ยเขาทำนะเขาทำแต่จะว่าเขาทำคนเดียวก็ไม่ได้นะปาเขาทำด้วย
ครับ
ปาเขาเป็นผู้นำ <laughs> เป็นผู้นำอันนี้พูดตามที่ดี
ผู้นำ ครับเป็นผู้นำที่ดีฮะ
นะปาใช้ให้พ่นยาก็พ่น ให้เปิดน้ำก็ต้องเปิดนะ
ก็เปิด แต่อยู่ในฐานะที่เราพูดแล้วเราเข้าใจกันหมายถึงว่าจูนกันติดนะครับ
จูนติด
ครับ
บังคับก็ได้นะ
บังคับก็ได้ฮะครับ
อย่าบอกว่าต้นขนาดไซส์7ไซส์8ปียังมีต้นขนาดรุ่นสาวอ้อนี่ข่มขืนเอานะ
นี่ก็
<laughs> ผู้เยาว์
มีอาจารย์เขาบอกว่า มันมีต้นสาวอาจารย์เขาบอกอย่าไปทำอะไรเขาเลย
อะไรเขาเลยแต่สุดท้าย ก็ได้ลูกกัน
ครับ
ทุกต้นใช่ไหม
ได้ลูกทุกต้นครับ
ครับได้ลูกกันทุกต้นสังเกตดูง่ายๆว่าต้นไหนดกไม่ดกเนี่ย ชาวบ้านเขาให้พิจารณาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นสภาพลูกที่แขวนอยู่ให้ดูสภาพเชือกฟางที่เหลืออยู่ตอนนี้เรายังไม่ได้เก็บเชือกฟาง
ใช่
ดูเชือกฟางครับ นะ เชือกฟางนี่ระยงระยางเต็มไปหมดแสดงว่าต้นนี้ต้องไม่ต่ำกว่า30ลูก
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วในเรื่องไซส์นะเรื่องไซส์เรื่องทรงเรื่องหนามโอเคมันเป็นต้นสาวไซส์ทรงหนามเนี่ย ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไหมหรือว่ากลายเป็นหนามโบ้หนามเบอะไป
คือจะบอกงี้ครับอาจารย์ใครๆมาดูสวนผมอะ
ครับ
เขาก็งงกันว่าทำไม ต้นสาวขนาดนี้
ต้นสาว
แต่หนามไม่ใหญ่
กลายเป็นหนามต้นมีอายุ
ใช่ครับ feel มันต้นอายุ 10-20 ปีขึ้นไป
เฮ้ย feel ต่างกันเฉยเลย
feel ต่างกันครับอาจารย์
โอ้โหอย่างเงี้ยมันน่าเก็บไปเป็นข้อมูลของตัวเอง
ครับ
นะว่าปีนี้เนี่ยเราทำแบบนี้เราได้หนามได้ เขาเรียกว่าสเปคลูกอ่ะเป็นสเปคลูกทุเรียนที่มีอายุนะฮะ
ครับ
เป็นมิตรกันนะ
เป็น
อย่ามาล่อฉันนะ
แฮมโบ้
โอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับยังไม่พอนะมันยังมีร่องรอยของการขืนใจต้นเด็กอยู่นะครับมานี่นะฮะมานี่เลย
ร่องรอยร่องรอย
ร่องรอยร่องรอย
ครับ
อันนี้เขาตัดไปแล้วพอสมควรนะฮะ
ครับ
ยังมีต้นที่ยังไม่ตัดจริงๆแล้วผมบอกว่า ต้นนี้น้องแจ๊บ
ครับ
มันเล็กเกินไปนะเกินกว่าที่เราจะขืนใจเขานะแต่ ด้วยความพยายาม คิดดู ดูเชือกก็ได้ครับ
อันนี้มีตัดไปบ้างแล้วด้วย
มีตัดไปบ้างแล้วนะฮะต้น ไซส์ประมาณสัก2 กรัมได้ไหม
แต่เล็ก
โอ้โห นะ ต้นแค่นี้เองนะครับต้นแค่นี้เอง นะ สามารถแขวนลูกได้10 กว่าลูก
ครับ
นี่ก็เป็นอีก เรื่องหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอว่าถ้าเกิดเราดูแลในเรื่องของใบมาดี
ครับ
นะฮะ ต้นเล็กก็สามารถให้ผลผลิตได้ใช่ไหมแต่ก็ไม่อยากแนะนำนะ
ใช่ครับ ไม่อยากแนะนำ
ไม่อยากแนะนำนะฮะ
อาจารย์เขาไม่แนะนำเลย
ใช่เอาเฉพาะต้นที่พร้อม
แต่ ครับ
ครับ
แต่ผมแค่อยากลองวิชากับป่าเฉยๆว่าอาจารย์ที่ถ่ายทอดมาว่ามันได้ผลจริงไหม
แล้วเป็นไง
แล้วมันก็ได้ผลจริงๆครับ
ครับ ไอคนบอกนี่แหละครับ เสียวแวบเลยนะ <laughs> เสียวแวบเลยแล้วถ้ามันไม่ ถ้ามันตุยอ่ะ
จ้า มัน
ใคร
อาจารย์เขา
อาจารย์
จะเสียเซลล์นิดนึง
เสียเซลล์นิดนึงนะฮะ
แต่ทีนี้คือมันไม่ตายแล้วก็ได้ลูกได้เยอะด้วย
บังเอิญรอดบังเอิญรอด
ไม่บังเอิญครับอาจารย์มันคือแผนการที่อาจารย์วางไว้แล้วว่ามันต้องไม่ตาย
ครับ
ครับ
นี่ อ่ะทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราก็อยากจะ ถาม น้องแจ๊บนะมันอยู่ในช่วงที่ เก็บเกี่ยวแล้วก็รอฟื้นต้นในฤดูกาลต่อไปจริงๆตอนนั้นเรามาเจอกันเขาเรียกว่าปกติเรานับ5จบฤดูกาลแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
จบฤดูกาลการทำใบ
ใช่
เรามานับในเลขที่3 1 2เราไม่เจอกัน
1 2ไม่เจอ
มาเจอกันเลข3เรามาไฟกัน4 5 ทีนี้เรามาเจอกันตั้งแต่0
ใช่ครับ ใช่ครับ
0ก็คือลูกยังมีเหลืออยู่ในต้นอยู่เลย
ใช่
0ละ1 2 3 4 5เนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
ครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานเอาไอ้ตัว ที่วางไว้สองอันนะครับมาทิ้งไว้ตรงนี้นิดนึงนะ เรา
เดินไปไหม
เอาได้ไปดู
เอาไปเดินไปครับแฮมโบ้ปะ
เห็นอยู่ร่องรอยนะฮะร่องรอยของการ เขาเรียกว่า บูสะบั้นหั่นแหลก
บูสะบัน
<laughs> เพื่อที่
บูสะบัน
ให้ได้ใบนะเพื่อที่จะให้ได้ใบเพื่อที่จะให้ได้สภาพต้นที่ดีโน่นนี่นั่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องแจ๊บนะ
ครับ ครับ
ปีนี้ก็อยากจะเพิ่มเติมเสริมนิดนึงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด นะในการทำทุเรียนเนี่ย นั่นก็คือการดูแลบ้าน ของต้นไม้ ถ้าเป็นคนเนี่ยสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีมันเกิดขึ้นจากสถาบันครอบครัว
ครับ
มันเกิดขึ้นที่บ้านของเราเอง บ้านของเราเองถ้าอบอุ่นแล้วสะอาดมากพอเนี่ยมันจะทำให้สภาพจิตใจเราดี
ครับ
แล้วก็กลายเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่า เป็นคนที่มองในแง่บวกในสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงทุเรียนนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราใส่ใจดินหลังจากที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนี่คือบ้านของทุเรียนนี่คือบ้านของต้นไม้
ใช่ ครับ
นะอันนี้คือหลักการง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะถาม ก็ชอบลองวิชาไหมฮะ
ใช่ครับชอบลองวิชาครับผม
ไหนๆก็รู้แล้วดูยูดูนั่นดูนี่มาเยอะแล้ว
ครับ
ทางดินน้องแจ๊บเอาวางแผนยังไง
ทางดินคือหลังจากที่ตัดแต่งลูกเสร็จ
ครับ
หลังจากตัดลูกเสร็จผมก็จะเริ่ม หว่านยิบซ้ำครับตามด้วยฮิวมิก
ลงยิบซ้ำ ฮิวมิก
ครับ แล้วก็จะใส่ยูเรียตาม
แล้วก็ยูเรียตาม
ครับ
ฮิวมิกเนี่ยคือมันมีหลายแบบ
ครับ
มันมีทั้งน้ำทั้งผงทั้งเกล็ดอะไรต่อมีอะไร
ครับ
แจ๊บใช้อะไรฮิวมิกแบบไหน
ฮิวมิกผมใช้ฮิวมิกน้ำครับ
ฮิวมิกน้ำนะมีตัวอย่างให้ดูไหม
ครับ มีครับ
นะ โอ้โห
นี่ฮะ
คือ
สารปรับสภาพดินเข้มข้น
ไททัน
ไททันครับ
คือใช้แล้ววางเกลื่อนกลาดอย่างนี้เลย
วางเกลือแล้ว
ใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช้เยอะครับอาจารย์ของดีก็ต้องใช้เยอะครับนี่
นี่ บอกให้เลยนี่คือ การใส่ใจที่ดีที่สุดก็คือการใส่ใจบ้านของต้นไม้
ครับ
เราคืนสภาพความสมดุลให้กับดินนั่นก็คือการใช้ยิบซ้ำแล้วต้องมีฮิวมิกตามไปด้วย
ครับ
น้องแจ๊บเดินทางมาถูกเส้นทางแล้วตรงนี้ชั่วโมงนี้นะชั่วโมงนี้แล้วหลังจากนี้เราก็จะตามด้วย ยูเรีย
ครับ
นะนั่นก็คือไนโตรเจนทำไมเราถึงเลือกใช้ยูเรีย พอรู้ไหม
เพราะอะไรครับอาจารย์
เดี๋ยวจะบอกให้นะครับในช่วงนี้และปีนี้ฤดูกาลนี้เนี่ยเราจะก้าวเข้าสู่การวิ่งตามโครงสร้างราคา ในปีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนแล้วก็แจ๊บก็อกหักในเรื่องของราคาในจังหวะที่ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยโอ้โหดกเต็มต้นเลย
ครับ
นอนฝันหวานอยู่ที่บ้าน
หวานหวาน
แต่พอถึงวันวานที่เราตัดไป
ครับ
ราคาดำดิ่ง อกหักไหม
ก็เฟ
เฟล
ลนิดนึงฮะแต่เราก็ต้อง
เฟลนิดนึง
ยอมทำใจ
ไม่นิดละดูละไม่นิด <laughs> ดูท่าทางแล้วไม่นิดละ
เราก็ต้องยอมทำใจฮะ
ก็ไปช่วยเขาตัดตอน200ไอ้พอตอนเราตัดเท่าไหร่
100 เดียว
นิดนึงใช่ไหม
นิดนึงครับนิดนึงฮะ
ไม่นิดละ ว่าไม่นิดละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องวางแผนเอาไว้นี่คือทำโครงสร้างใบให้เร็วให้พร้อม
ครับ
นะทางดินเราโอเคปูสภาพแบบนี้เหมาะละอันที่สองเลยนะฮะเป็นเทคนิคเลยในเรื่องของการตัดแต่งทรงพุ่ม
ครับ
นะหลายสวนเขามีการ hard pruning มีการตัดแต่งแบบทรงใหญ่รอบใหญ่แต่ปีนี้ถ้าเกิดเราจะวิ่งใบให้ทันเนี่ยเราจะแต่งไม่หนักเอาอย่างนี้ละกันแต่มีการคลิปการแต่งตัดยอดนะครับแต่ตัดไม่หนักนะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ดูสภาพยอดสภาพอะไรก็เริ่มปริละ
ครับอาจารย์
นะจะตัดหนักไม่ได้แล้ว ตัดก็ตัดไป ทางดินก็ต้องทำไป
ครับ
อย่างที่น้องแจ๊บว่า อะไรนะยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ ฮิวมิก
ฮิวมิกไตตัน
แล้วก็ขับไตตันแล้วก็
ตามด้วย
ยูเรีย
4600 นะส่วนการตัดแต่งก็ทำไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราสวนเราเองแรงงานไม่ได้จ้าง
ครับ ครับ
ทำสองพ่อลูก
ครับ
ก็แค่นี้ก็ว่ากันไป ทีนี้ในเรื่องของการทำใบการกระชากใบตัวหัวหอกสำคัญเนี่ยมันเป็นความลับที่ฝากเอาไว้เมื่อต้นรายการ
ใช่ครับ
นะน้องแจ๊บอยากจะบอกความลับนี้ไหม
อยากครับ
บอกได้บอกได้บอกเลย
ครับ ทางใบทางดินเราพูดกันไปแล้วเนาะจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ทางใบที่ผมจะเลือกใช้อันดับแรกก็คือ โนวาครับ
โนวานะอ่ะ
ครับ
ก็ฉีดแล้วก็วางเกลื่อนกาดมานี่เราถือให้
วางเกินกาดนี่ครับโนวา
โนวา
ครับแหล่งกำเนิดพลังงานพืชครับผม
ใช้เสร็จแล้วเราก็วางไว้
ครับ
นะแต่จริงๆแล้วใช้เสร็จแล้วเนี่ยต้องเก็บเข้าถุงเข้าอะไรให้เรียบร้อย
ครับ
นะเดี๋ยวเราเดินไปเตะไปโน่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นขยะในสวนเรา
ครับ
นะแต่ก็วางไว้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> จังหวะมันได้ นะ อ่ะนอกจากโนวาก็คือสิ่งที่พืชต้องการสิ่งที่พืชสูญเสียหลังจากให้ผลผลิตไปแล้วที่ว่าคือ ผมพูดประจำ1สิง2เหล็ก3จุลธาตุทั่วไปนะส่วนไนโตรเจนได้ไปละ
ครับ
อันเนี้ยอยู่ในโนวาเป็นที่เรียบร้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการสร้างรากมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะสร้างรากขึ้นมาได้เร็วแบบเฉียบพลันเพราะรากเป็นตัวสร้างไซโตไคนินสิ่งที่จะต้องพ่นตามมานั่นก็คือสาหร่ายนะมีโนวามีสาหร่าย
สาหร่าย ครับ ครับ
มี
อะมิโน
อะมิโนนะ
ครับอะมิโนหรือโอมิน่า
หรือโอมีนานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องแจ๊บใช้นะครับพูดได้นะบางทีเราก็จำไม่ได้
ครับ ครับ
นะจำไม่ได้แต่ว่าน้องแจ๊บใช้เป็นประจำมาจำได้นะเพราะฉะนั้นยืน3สิ่งนี้ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรวิปริตขึ้นมา
ครับ ครับ
หรือการแสดงออกทางใบ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเติมโน่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดว่าเอาให้ชัวร์เลยเลี้ยงตัวเองไว้เลี้ยงความเสี่ยงไว้ไม่ใช่ให้ความเสี่ยงอยู่กับเรานะอย่าให้มันเกิดความเสี่ยงนั่นคือเติมจุลธาตุที่มีธาตุที่พืชต้องการอยู่ในจุลธาตุทั้งหมดเป็นแบบ
ใช่ ครับ
EDTA ก็ไปสรรหากันเอาเองนะครับมีทุกที่ทุกภาคทุกส่วนโอเคจบนะเห็นไหมง่ายมากเลยในการทำสวน
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะได้ใบที่สมบูรณ์แบบที่นี้แล้วจะไปไฟกันเองในเรื่องของ แมลงและก็เพลี้ย น้องแจ๊บเองนะครับเป็นคนที่หนึ่งแยกเพลี้ยไม่ออกเนื่องจากเป็นมือใหม่
ครับ
อยู่ที่ทำงานอย่างเดียว
ใช่ครับไม่เคยลงมือทำสวนเลยครับ
ไม่เคยลงเลย
ไม่เคยเลยครับ
ถ้าตังค์ไม่พอขอใคร
ขอป่าครับ
ขอป๋าเรียบร้อย ป๋าใช้มาไหมตอนทำงานใช้มาไหม
ป่าใช้ ก็ยังไม่มาฮะ
ถ้ายังไม่มาดื้อ
ครับ เด้อเด้อเด้อป่า
ตอนนี้ออกจากงานแล้วไปไหนไม่ได้
ไปไหนแล้วครับ
ถูกล่ามโซ่ จำเป็น
ครับ
จำเป็นนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นจุดแล้วก็เป็นชั่วโมงที่แจ๊บเนี่ยน้องแจ๊บเนี่ยเรียนรู้ กับสวนตัวเอง อันนี้คือห้องเรียนที่ดีที่สุด
ครับอาจารย์
รู้หรือยังว่าเพลี้ยจักจั่นฝอยเราใช้อะไรจำได้ไหม
จำได้ครับ
จำได้อ่ะบอกได้ครับบอกได้
เพลี้ยจักจั่นตอนที่เรายังไม่ได้เอาดอกตอนนั้นเราก็ใช้อาซีทามีพิษ
บวกกับ
บวกกับโอเมโทเอตครับ
โอเมโทเอตนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น้องแจ๊บใช้เป็นประจำ
ครับ ใช่
นะเป็นตัวยืนพื้นเป็นหัวหอกในการกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอย
ครับจักจั่นฝอย
นะฮะ แล้ว 2 ตัวเนี่ยมันได้เพลี้ยไฟบวกเพลี้ยจักจั่นฝอย บวกเพลี้ยไก่แจ้ไปในตัวเพราะฉะนั้น
ครับเก่งมากตัวนี้
สบายและหายห่วงโอเค ในเรื่องใบเรื่องแมลงนี่จบละ
ครับ
ที่เหลือแล้วก็ยืนในสิ่งที่เราพ่นสเปรย์เนี่ยไปเรื่อยๆนะแค่นี้ก็ได้ใบที่สมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ
ถ้าใบออกมาแล้วความเขียวมันยังไม่ได้ ได้โปรด ย้อนกลับไป นึกถึงอะไรฮะ
ถ้าใบยังไม่เขียวทางดิน
ทางดินนะ ย้อนกลับไปนึกถึงปุ๋ยตัวหน้า นั่นก็คือปุ๋ยสูตร 46
อ๋อ 4600
งง
ใช่ <laughs> ตัว N ใช่ครับ ตัวหน้าสูงครับ
ตัว N ตัวหน้านะฮะย้อนกลับไปนึกถึงยูเรียแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
นี่จบแล้วนะ
ครับ
วิธีการง่ายๆง่ายมากครับ การทำทุเรียนนะไม่ใช่เรื่องยาก มองแค่นี้พอในเรื่องการทำใบง่ายนิดเดียว ที่เหลือเราไปไฟท์กันในเรื่องของการ สะสมอาหารและคุมน้ำและความชื้นในเรื่องของการเอาดอก
ครับ
อีกช่วงหนึ่งช่วงนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ทีนี้ในสวนน้องแจ๊บเนี่ยนอกจากตัดโน่นนี่นั่นน่ะ มันก็ยังมีลูกเหลือที่สุกรอเราอยู่นะครับ
ครับ
เรามีโอกาสได้กินนะเนี่ย
ครับ
น่าหล่นลงมาเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ลองไหมครับอาจารย์
เดี๋ยวว่าสวนน้องแจ๊บเนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลย ฮะ
เอ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ถังน้ำ
เดี๋ยวหักครับ
เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วง อันนี้
ยังเขียวอยู่เลยนะอาจารย์
มันยังเขียวเลยมันหล่น
ไปไหนมาไหนก็เขาถามว่าทำไมหนามยังเขียว
มันสุกจนตูดแตกเลยเหรอ ขั้ว ยังปิงเปิงยังไม่หลุดเลย
ยังไม่หลุด
นะร่วงลงมาตูดแตก
หอมไหมอาจารย์
หอมอยู่แล้วอุ้ย โอ้ยดู โอ้โหดูสี ถือไว้กัน
ครับ
ดูสีซะก่อนนะครับ นะเป็นพวงมณีในสวนเองสวนน้องแจ๊บ
ครับ
นะ
โอ้ย
นี่ขนาด ฝนตก นะครับ ฝนตกสียังสียังใช้ได้สียังใช้ได้
ได้ ครับ
นะแต่จะให้รู้ซึ้งมากกว่านี้ นั่นก็คือการเทสรสชาติ
ครับ
ใช่ไหมเทสรสชาติ
หอมมาก หอมฟุ้ง
เสน่ห์ทุเรียนเนี่ยมันต้องมีความหอมนะครับ
ครับ
แต่จะให้
ครับอาจารย์
เสน่ห์มันชัดเจนที่สุดก็คือการเทสรสชาติและก็เนื้อนะครับ อันนี้ผมให้ตากล้องนะครับ
ครับ
เนื้อดีมาก เนื้อดีมาก อ๋อหอส่วนผมเองก็เอาภูใหญ่ ๆ นี่แหละ
ชนไหมครับพี่ชนไหม
ชน
ชนภูหนึ่ง
ความสำเร็จโอ้โห
โอ้ย
อ่า
เป็นไงครับอาจารย์
ใช้ได้ Grace Grace delicious อร่อยมาก
ผมว่าคนเดินตามรอยทางอาจารย์สั้นเกษตรเปิดใจผมว่าได้ดีทุกคนนะ
ใช่ปะ
ครับ ขณะผมเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่มือใหม่แกะกล่อง
หัดขับเลย
หัดขับเลยก็ยังทำผลผลิตได้เกินเป้าครับ
ได้เกินเป้าเกินความคาดหมาย
ครับ
และยังไม่พอเนี่ย เกษตรเปิดใจพยายามทำสิ่งที่มันยาก ให้มันง่าย ง่ายเสร็จปุ๊บเข้าใจง่ายและหยิบจับไปบอกคนอื่นได้ด้วย
ใช่ครับ
มีคนเข้ามาถามไหมว่าเอ้ยแจ๊บทำยังไงมือใหม่ทำไมเจ๋งขนาดนี้มีปะ
พี่ๆเขาชอบถามกัน
ครับ
ว่าทำไมถึงออกมาทำสวนแล้วแลดูเป็นวัย ครับ ผมก็จะบอกเลยว่าผม มีอะไรผมก็จะ ถามอาจารย์สั้นฮะ
อืม
โทรเอาครับโทรเอา <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ต้องขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองเราด้วย
อืม
ครับ ก่อนที่เราจะถามอาจารย์เราก็ต้องดูคลิปเก่าๆอาจารย์เขามีอยู่แล้วฮะเยอะแยะไปหมดเลยสัมมนา
อืม
ผมก็จะดูคลิปจากนั้นแหละครับความรู้ที่อาจารย์สอน
ดูหมด
ดูเกือบหมดนะครับจริงๆนะครับผมดูเกือบหมดกับป๋า
ก่อนหน้านี้ดูอะไร
ก่อนหน้านี้ก็ ดูไปเรื่อยเลย
<laughs> แต่ตอนนี้ดู
ดูเกษตรเปิดใจครับผม
เกษตรเปิดใจ เอ้ยดีครับ
ครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆฝูงๆไป
ครับ
นะเผื่อเขาจะได้มีคำถามมีจุดที่เขาสงสัยในบางสิ่งบางอย่างโทรมาถามแจ๊บแจ๊บตอบไม่ได้ก็ ยกหูมาหา
ครับ
อาจารย์ได้ไม่มีปัญหานะครับยินดีรับทุกสายนะครับทุกเคสนะทุกแบบเพราะว่าการทำสวนทุเรียนนะวันหนึ่งมันยากเราทำมาละ
ครับ
เราประสบความ ล้มเหลวมาแล้วนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่เราผิดพลาดนะครับมาประยุกต์แล้วก็หาคำตอบเชิงวิชาการแล้วก็หาคำตอบเชิงภาคปฏิบัติให้ง่ายและก็ตอบโจทย์กับคนทำสวนที่สุดให้แมทกับสภาพดินสภาพสวนแต่ละสวนที่สุดเอางี้ละกัน
ครับ
นะ มันก็หยุดไม่ได้นะ ว่า
มันอร่อยใช่ไหมอาจารย์
มันอร่อย
ลา FC ไปกินกันนะ
อ่ะสุดท้ายครับ เดี๋ยว ผมกับน้องแจ๊บนะก็น่าจะเป็นข้อมูลที่
ครับ
ดีๆมาเยี่ยมสวนน้องแจ๊บนะครับจริงๆก็มาบ่อยเพราะว่าน้องแจ๊บก็จะมีสิ่งที่ล่อใจผมอยู่ตลอดอย่างเช่นปัญหาที่เกิดขึ้นคิดโอ้โหคิดอะไร
ครับ อ๋อปัญหาครับอาจารย์ปัญหา
ปัญหา
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเขาจะโทรไปถาม ตอบไม่ได้ก็จะมาดูนะครับนี่คือสิ่งที่ล่อใจของเกษตรเปิดใจ
ครับ
ปัญหาคือสิ่งที่ล่อใจเกษตรเปิดใจให้เราเข้าไปดูนะครับแล้วก็ไปเก็บข้อมูลแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ดีน่าจะจบพอเพียงแค่นี้
ครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปในช่วงสะสมอาหารช่วงทำใบแก่ๆเนี่ย เดี๋ยวมาบูกันอีกที
ได้ครับอาจารย์
ครับเดี๋ยวเจอกันกับเราสองคนในคลิปต่อไปครับวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ